น้องซีน้องซีน้องซีอยู่ไหม
อยู่ค่ะ
อ้าคุณแม่มีของมาฝาก
ห นูแกล้งดูของเล่นค่ะ
อ่ะ แกงดูของเลย นี่คุณแม่สั่งอะไรมาให้เราอยากรู้กันไหมคะ
อยากค่ะ
เรามาเปิดดูกันเลยทะดาม เว้ยตัวช่วยคุณแม่คัตเตอร์ค่ะ
เตอร์เขาติดกอเทปมา
ก็เทปมา
กอเทปเขียวขี้หมา
เขียวขี้ม้านั่นเองสีน้ำตาล ทะแด
ดิด
ม แทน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  ข้างในเป็นอะไรอู้ตายแล้ว ตายแล้ว
อะไรอ่ะ
ไหนแม่ดูอันนี้ก่อน
ไม่
โอ้ แว่นตา อะไรเอ่ยรู้ได้ไงว่าเป็นแว่นตาไม่เชื่อไม่เชื่อแกะดูก่อน
หนูรู
ทะแดม้
แม่บอกเมื่อกี้
แมว
แว่นตาค่ะ
แว่นตา
ขอใส่หน่อย
ใส่สิคะ
เอา
เอา
เป็นถุงโฟมค่ะ
ถุงโฟมเขาเรียกว่าถุงกันกระแทกลูก ว้าว
ใส่
ไหนหรูหราอลังการมา
ซิป ค่ะ ใส่ถุงซิปล็อกมาด้วยค่ะ
ถุงซิปล็อกมาด้วย
ลำบากมากเลยค่ะแว่นตา
โอ้โหลำบากมากเลยแว่นตา อ่ะค่ะลองดูสิคะคุณเจ๊ คุณเจ๊เดี๋ยวคุณเจ๊ลองแขวนเสื้อสิคะว่าจะไฮโซแค่ไหน คุณเจ๊แขวนเสื้อเอา โอ้โหคุณเจ๊สวยมาก
เย็นนะ เย็น เย็นนะคะไม่เอาแล้ว
อ่ะใส่แว่นตาลูก
ค่ะ โอ้ย
ทะแดม ฮัลโหล นี่ฮาว เกาหลีมาเองเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เลิศไหมคะโอ้ยเหมาะกับหนูเลยอะลูก
เลิศ
โอ้ยใส่สวยพอดีเลยทีนี้เรา
แก
ชุดนี้ pre-order นะคะจากเกาหลีเลย ทะแดม อุ้ย ตัวนี้จะเป็นส่วนของ
กระโปร
กางเกงค่ะ
ง เสื้อกระโปรง
เสื้อกระโปรงค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวเจ้าสาวกันนะคะเป็นชม องค์หญิงของเราก่อนเดี๋ยวเรามาดูกันจ้า
ไม่ใช่เจ้าสาว